ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังๆนะพวกมึง กูมาเล่นบาคาร่าอีกแล้ว กูพกทุนมาแค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เลือกห้องก่อนเลย ค่ายนี้เขาว่านะ สาวสวยทั้งนั้นเลย กูชอบห้องนี้มากเลย เราอยู่ที่ GTMsexy นะพวกมึง จี ที เอ็ม เขาก็มีบาคาร่าเหมือนกันนะ แต่พวกมึงอย่าลืม add มาที่ แอทแปดแปด YouTube นะพวกมึงอ่ะ แอดก่อนรวยก่อนไอ้เย็ดเค เปิดมาแล้วนะ มันปรับสีได้นะ ถ้าพวกมึงมองไม่เห็นน่ะ พวกกราฟไพ่เขาไพ่อ่ะ ฮ่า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 อย่าลืมนะพวกมึงอ่ะ แอดมาด้วย แอดแปดแปด YouTube อ่ะ ใครแอดก่อนรวยก่อนนะโว้ยเย็ดเค คำนวณแป๊บหนึ่งซูมก่อน ซูมดูนมเฮียไม่เห็นนมไม่สัตว์ โว้ยเอ้ย หน้าตาแม่งเซ็กจัดเลยเฮ้ยเฮ้ยซูมงี้ก็ได้สัตว์ อืม player ไปเลย หมดตัวเหมือนเดิม พกความมั่นใจมาเต็มร้อย ไม่มีขาดทุน เพราะกูอ่ะคำนวณเป็น ถ้าพวกมึงคำนวณไม่เป็นมึงลงสุ่มสี่สุ่มห้ามึงก็เสียแล้วมึงก็มาโวยวาย สี่มา สี่แม่มึงสิ อ่ะอ่ะไอ้เหี้ย เหลือสามแต้มเลย สองจวกมา หกเว้ยเฮ้ย ฝั่งมัน เรียบร้อย ฝั่งมันเตะ รอเหี้ยอะไรอ่ะไม้แรกก็เปิดหัวอย่างงามเลยงามไส้ไปแล้วมึง กำไรเห็นเห็นแล้ว นี่แค่ไม้แรกนะเย็ดเค แต่ถ้าพวกมึงอยากรวยมึงแอดมาที่แอดแปดแปด YouTube นะ แอดก่อนรวยก่อนนะเว้ยเฮ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกูด้วยล่ะปังปังเนี่ยเกมปังปังเนี่ย เฮ้ยน้องแว่นมาไหมวะ เราจะตามไปที่แบงเกอร์นะต้องสวน ดูนมก่อนเฮีย โอ้ยข้างหลังก็ โอ้โห บอกให้นะกาไพ่เขาไพ่อย่างเงี้ยมันก็ดูยากอยู่พอสมควรนะ เพราะแม่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเปลี่ยนไพ่ใหม่เปลี่ยนสำรับไพ่ใหม่ มันหกแล้วกลัว ไอสัตว์ศูนย์แต้มจวกมา หกไอ้เหี้ย ปูพงศิษย์เฉยเลยไอ้สัตว์ เสมอไงเหี้ย เล่นเองตบเองไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรคนเราต้องมีผิดพลาดบ้างแหละไอ้เหี้ย แต่พวกมึงอ่ะอยากรวยอ่ะแอดมาเลยที่แอดแปดแปด YouTube แอดก่อนรวยก่อนกูบอกไว้คำเดียวโปรโมชั่นเกมมีมากมาย เอาละ รอบนี้ สวยๆเลย น้ำเงินกำลังมาเว้ย bye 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 อืม มันน่าจริงๆเลยจ้ะ ฝั่งกูแปดแล้วอ่ะฝั่งแม่งเก้าอ่ะ ฝั่งกูเก้าของจริง ฝั่งมันน่ะหนึ่งแต้มคุยอะไรอ่ะรอเฮียอะไรอ่ะ จ้าปะล่ะไอ้สัตว์ พอแล้วแค่นี้ก็กำไรแล้วเฮียเอาอะไรมากมาย โลภมากเดี๋ยวข้าวเหนียวหายสัตว์ Player win เว้ยเฮ้ยเปลี่ยนตัวแล้วเฮีย เลิกเลิกเลิก ดูนมก่อนไปก่อนเฮ้ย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  เฮ้ย หน้าแม่งเซ็กจัดเลย เอาแหละอันนี้หน้ามาขายข้าวเหนียวเลย ไอ้เย็ดเข้พวกมึง add มาเลยนะที่ แอทแปดแปด YouTube add ก่อนรวยก่อนกด subscribe กดกระดิ่งให้กูด้วยเฮีย